จุจุ แล็บเอกแล็บเอกอันนี้ครับวันนี้ก็มาอยู่กับเกมเฮียอะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ มันคือเกมเฮียอะไรเฮ้อ GTA SAN ว้าวว้าวว้าว เกมในตำนานนะครับ อือหือตำนานจริง ๆ นะครับอัน new game ไปนะครับ ตำนานจริง ๆ นะ โอ้โห แม่งเอ้ยโคตรตำนานเลยนะครับ โจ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  เกมในตำนานนะครับ อืมแฟนฟรานซิส โอ้
After five years on the East Coast,
East Coast
it's time to go home.
Go home มันจะกลับบ้านนะครับ มันจะกลับบ้านแล้ว
What's up?
ไม่ อย่าพึ่งไอ้สัตว์ไอ้สัตว์อย่าพึ่ง
Carl is sweet. What's up?
เราลืมเปิดซับไตเติลนะไอ้เหี้ย ที่ไหนวะ ชิบหาย โอ้ยเหี้ยเกมเก่าเกินไม่มีซับไตเติล ขี่จักรยานไปกด F ก็ได้นี่วะขี่จักรยานไปอึอย่างนี้นะเก็บเป็นตำนานครับ กดอะไรวะ อะไรกระโดดวะอ๋อนี่คลิกมา อ๋อ โดนจำนะครับ เออไม่ใช่นี่วะ ใช่ ผมต้องปรับอะไรนิดหน่อยซะละ Control จุจุแล็บเอกแล็บเอกพันแล็บหน้าใหม่แล็บเอกแล็บเอกพันแล็บหน้าใส เปิดตัวเปิดใจ ขอแค่รับฟังผม โอเค แล็บเอกแล็บเอกพันแล็บหน้าใหม่ แล็บเอกแล็บเอกพันแล็บหน้าใส เดี๋ยวเราไปดิไอ้เหี้ย ไปแล้วโอ้โห ก็อู้แอะ What the แล็บเอกแล็บเอกพันแล็บหน้าขอโทษครับขอโทษครับ ไปกันเลยนะครับ เลยผมมีอะไรความคิดอย่างหนึ่งนะครับ เรามา walk through เกมนี้ดีกว่านะครับ แล็บเอกแล็บเอก โจโจโอโจโจโอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยชิบหายเดี๋ยว
Grove Street. Home.
กดอะไรเหี้ยอะไรวะ ไม่ใช่วะ เอาเมาส์อ่าอ่าโอเค
At least it was before I fucked everything up.
โอ เคเหมือนเดิมละ Fuck the deck up ลง
Not enough horny men around this part of town.
ไอ้เหี้ย มันกระโดดยังไงวะนึกบอกไม่เอา no ไม่ได้ อืม W T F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  F Jump Switch bar Shift run โอเค โอเค เยี่ยม กระโดดไอ้กะลีเตะคอแม่งไอ้ควย Big Small
You wanna drive?
จวนดรักรักเกตรัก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 เกตอ่ะ skip ไป รู้สึกว่ามันจะมีอ่าฉากอันนี้นี่ว่า มันจะให้หนี ที ละ
Follow my lead.
Follow my lead
Takes back some, huh, C J? Yeah.
ซี เจ เราชื่อ ซีเจ
Things has changed around here.
C J, watch your back round here, man.
How I get so bad?
ไอ้คุย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยชิบหาย
I thought this was family's turf.
เหี้ยพ่อ ไล่มาแล้ว โอ้
Yeah, it's
fuck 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 shit
drives that. We not rolling here no more.
fuck that shit ขี่ไปดิไอ้เหี้ยกูจะตายละสัตว์มึงขี่ไปดิไอ้ควยควยหัวควยสัตว์เอ้าแม่งเลี้ยวไม่บอกกูไอ้สัตว์ควยเดี๋ยวนี้เอ้ยเบรกอืมเดี๋ยวไปอืมอืมงับอืมรถคันนี้บังกูเออเออชิบหายไอ้เหี้ยรถมาเออไปเดฟเดฟเร็วๆครับช้าๆครับพ่อมาอืมแล็บหน้าใหม่แล็บเอกแล็บเอกแผ่นแล็บหน้าใสเปิดตัวเปิดใจให้ผมอืมก็ fuck that shit
Move it, C J.
อ่าเยี่ยมมันว่า อ่า move it
Shit, a Ballas car's onto us.
move it คือรีบๆไป
Split up.
ไอ้นี่ก็จะล่อล่อให้ครับ
Keep up, motherfucker.
keep keep อะไรวะรีบมา motherfucker พ่องตายวะ <laughs>
You just a liability, C J.
What the shit C J
Why you bother coming back?
coming back back
Riff raff.
เออเย่เย่เย่ come on guy ตามกูมาดิควายตามกูดิอีเหี้ยแม่งช้าว่ะเฮ้ย come on ซี เจ ได้ skill คุย แล้ววะ
Straight back into the game, right, dog?
right down
Wasn't this bad before you left?
left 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 ไอ้เหี้ย left
East Coast got you all thinned out, home.
เอ้า เอ้า ไอ้เหี้ยบอกว่า left กวนตีนแล้วมึงเอ้ามาทางนี้ไม่ได้เหรอได้ด้วยควยอืมแม่งเจ๋งไอ้เหี้ยมันมันร้อนวะเฮ้ยเราลองปรับกราฟิกนะครับปิดกันกราฟิกอยู่ไหนเบอร์มันไม่ใช่วะกราฟิกอยู่ไหนวะ Option Audio Display เฮียมีแบบเดียวขี่ลงไปเอ้ยเออ พองขับรถมาไอ้สัตว์เย็นเย็นอืม อย่าเพิ่งยิงกูอย่าเพิ่งยิงกูอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงกูอย่าเพิ่งยิงกูอย่าเพิ่งยิงกูครับอย่าเพิ่งใจเย็นอาจารย์อาจารย์เลือดกู ไปแล้วเว้ยไม่รอแล้วไอ้สัตว์โอ้พ่อมาพ่อมาพ่อมา
Move it, C J. You embarrassing us, nigga.
ไปแล้วมูฟกูมูฟอยู่ใจเย็นดิไอ้สัตว์กูมูฟอยู่ใจเย็นไอ้เหี้ยแม่งระยำ ไปก่อนมึงเลยเนี่ยช้างมะ ป้องตามมาน่ะอือหือ โมบิดซีเจเบก อ่ะ fuck เฮ้ยก็มาผ่านกับ ภารกิจแรกกันนะครับโอ้
Got with them motherfuckers, though.
โหสวัสดีครับผม ภารกิจแรกเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
Showed them niggas who's gangster. Ryder, nigga.
ก็ใช้เวลาไปเอ่อเพียง
So when you leaving, Carl?
I ain't sure.
นิดเดียวนะครับที่เราจะผ่านภารกิจแรกไป
Thought I might stay. Things is fucked up.
Well, the last thing we need is your help.
Ah, man, I won't let you down. I swear.
และชูเด สวิตน่าจะเป็นรัสเซียไหมงั้น
Hey, we gonna call some hood rats and chill the hell out. You want some?
ก็ รัสเซียแหละครับ
I got a whole lot going on. I'm tired. I'll catch y'all later. Hey, yo, just drop in.
ดูมันจับ
We all hanging out.
รถดีครับโอ้โหมือ
Yeah, and get yourself some colors, fool.
ไอ้นี่มีไอ้นี่ ที่ขับรถเป็นคนเดียวนะครับ
And a haircut.
มือมันจับได้เยี่ยมมาก
It's embarrassing to be seen with you.
อืมนี่คือบ้านเรา อ๋อเยี่ยมอ๋อ nice อ่านี่คือบ้านเราอ๋อนี่คือบ้านเรา อืม บ้านเรา บ้านเรา เฮ้อกล้องถ่ายรูปเสร็จกูเลย ไปถ่ายนมสาวๆนะครับ เฮ้ยเนี่ยละไอ้นี่มันใครวะเมียไอ้เฮียอย่าพึ่งดิเมียพ่องอะ ไอ้เฮียเมียพ่องไงสัส ชิบหายนะครับ ก็ขอ มามาอ่ะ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  ก็อืมเราก็จะดูความสนใจ จากทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอจบ อ่า อ่าไอ้เฮียมีเกมให้เล่นด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวกดอะไรวะ อ่าเล่นเกมสักนิดนึงก่อนไปนะครับ high score กดที่อะไรเนี่ย ชิปนี่มาโอ้โหสอง เฮ้ยกดที่เรา ยิงตัวไหนครับอาจารย์ อาจารย์ครับมันยิงตัวไหนอ๋อตัวนี้เองโอ้โห เป็นลูกมึงไหมเนี่ยไอ้เหี้ย อ๋อยิงก็อยู่เรารอ อุ้ยคุย เฮ้ยแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วอาจารย์ อู้ อู้จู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  โอ้ย ยิงมันยิงมันยิงมัน เย็ดเย็ดได้นี่ด้วยยิง ฮะ Come on อู้ อื เอ้ยเชี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ อุ้ยอุ้ยโอ้ โหตาย เป็นไม่ไล่ลาวไล่ลาว ลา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  ลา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  Spin my head นี่ มาแล้วอืม ไอ้เชี่ยโดนเออ ไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนพอเลิกสัตว์ ออกไงวะอ่า ออกไปออกไปโอเค แล้วก็ขอจบการ cast เกมเพียงเท่านี้นะครับ ทำไมมันหายไปเลยวะ ที่พ่อให้เนี่ย ขอจบการ cast เกมเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ลาก่อนนะครับบ๊ายบาย